จัดเป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์ครับน้องโอเจอกุหลาบดำจัดมาถูกใจแฟนมวยชาวไทยอย่างแน่นอนครับคู่นี้ประกบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจะเจอกันในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ตอนแรกหลายคนก็สงสัยน้องโอหายไปไหนถอนออกไปทำไมถอดไปทำไมน้องโอก็บอกรอให้วันประกาศดีกว่านะครับมีบิ๊กเซอร์ไพรส์และก็ถือว่าเซอร์ไพรส์จริงๆครับเป็นคู่มวยที่ถูกคู่ถูกเวลามากๆนะครับถ้ายาวไปกว่านี้รอให้น้องโอสี่สิบคงไม่ได้ต่อยกันตอนนี้น้องโอก็อายุไปปลายแล้วนะครับไปปลายการค้าแข้งแล้วเพราะว่าน้องโอเองก็เตะได้ต่อยได้น้องก็บอกว่าค้าแข้งคงไม่เสียหายส่วนกุหลาบดำตอนนี้กำลังมันในการต่อยหมัดเลยครับไฟหลังๆของเขาหมัดดีชั้นเชิงดีนะครับถือว่าใช้จังหวะฝีมือจริงๆกุหลาบดำเป็นมวยบู๊แหละแต่ว่าหลักเหลี่ยมในการหลบต่อยหมัดเป็นมวย fighter ที่สมองมวยใช้ได้เลยครับในจังหวะการออกต่อยหมัดเพราะว่ามวยสากลเขาก็ผ่านมาแล้วนะครับกุหลาบดำเจ้าของฉายาซ้ายอุกาบาตครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปีสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรครับน้ำหนักก็ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ชิวๆนั่นนี่คือน้ำหนักของเขาในพิกัดปัจจุบันฟอร์มหลังชนะจูริโอโลโบชนะฟาริยามินิปัวชนะไทสันเฮริสันแล้วก็จาวกันไปกับราฟี่โบฮิกชนะอิลยาสมูไซฟถ้าแพ้แพ้เมืองไทยนะครับเมื่อนานมาแล้วสักวันลุมพินีเก้าชนะแสงมณีด้วยนะว่าฝีมือจัดๆเจอกันนวมเล็กก็เสร็จเขาเหมือนกันนะครับส่วนน้องโอน้องโอสามสิบเจ็ดปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดน้ำหนักก็ต่อยพิกัดใกล้กันนี่แหละแต่ว่าน้ำหนักจริงๆน้องโอเนี่ยสักหนึ่งร้อยสี่สิบสามเนี่ยก็ยังถือว่าสบายๆอยู่นะครับนักชกในสังกัดฮาม่ามวยไทยเปิดค่ายมวยเองสองฟอร์มหลังไม่ค่อยดีแต่ว่าที่แพ้ก็ให้อภัยได้เพราะว่าแพ้ของจริงแพ้ของหนักเหลือเกินแพ้ลูกกี้ดีกรีราชาจากฝั่งยุโรปอย่างนิโคคาริโลในศึกวันลุมพินีสี่สิบหกนะครับแล้วก็แพ้โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ซึ่งตอนนี้แฮกเกอร์ตี้คือเบอร์หนึ่งของมวยไทยน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับฟอร์มชนะชนะอาวดีรามาซานอฟชนะเรียมเฮริสันชนะฟิลิเป้โลโบชนะรถเหล็ก พี เค ก็นำมาแล้วเหมือนกันเจ้าตำนานฆ่าไม่ตายครับมีโอกาสให้แก้ตัวแก้มือเหมือนจะต้องวัดกันแล้วครับว่าคุณจะส่งน้องให้ได้ถึงฝั่งฝันไหมหรือว่าคุณจะดับน้องแล้วขึ้นไปสู้เองในบัลลังก์ครับศึกนี้ชี้ชะตาน้องโอเหมือนกันครับวัยสามสิบเจ็ดปีกับยี่สิบห้าแฟนบอลมวยชอบใครคอมเมนต์บอกกันด้านล่างคลิปนี้นะครับจะเจอกันในวันศุกร์ที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราวันลุมพินีห้าสิบแปดครับ